แอฟทักษอรเปิดเองโพสต์รูปคู่นนกุลพร้อมแคปชั่นเป็นนัยๆ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีจับกระแสจิ้นแอฟทักษอรนนกุลชานนท์ หลังทั้งคู่ได้พากันไปดูคอนเสิร์ตพร้อมลูกสาวน้องใหม่ ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับที่เจอทิมพิธาและยังมีชาวเน็ตตาดีแอบสังเกตเห็นว่านนกุลได้ถือผ้าคลุมไหล่แอฟทักษอรให้น้องปีใหม่ อีกด้วยซึ่งทางด้านแอฟทักษอรโผล่เซอร์ไพรส์วันเกิดนนกุลกลางเวทีในงานแฟนมีต Level Up by เอ็น โอ เอ็น เค ยู แอล ฉลองวันเกิดพร้อมแฟนๆอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีโดยมีแขกคนสำคัญอย่างแอฟทักษอร มาเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอนกันเลยทีเดียวแถมงานนี้ยังได้เห็นช็อตหวานนนกุลมองแอฟทักษอร ที่เรียกได้ว่าสายตาหลอกกันไม่ได้จริงๆล่าสุดทำเอาชาวเน็ตกรี๊ดสนั่นใจอีแอฟทักษอรโพสต์รูปคู่นนกุลด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าด้อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอร์แฟนนกุลหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวโดยทางด้านแอฟทักษอรได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า วันที่ หก มิถุนายน ศูนย์หก